สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับ Somrak Channel อีกครั้ง วันนี้นำเสนอ ใบเตยณัฐธิมา กุบแก้ว ซารินะโคกะ เมืองไทย ซารินะโคกะ ซึ่งเป็นนัก volleyball หญิงทีมชาติญี่ปุ่น ซารินะโคกะ ซึ่งเป็นคนสวยและเก่งเป็นกำลังหลักของทีมชาติญี่ปุ่น ซารินะโคกะเกิดวันที่ 21 พฤษภาคม 2539 ส่วนสูง 180 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งหัวเสา ซารินะโคกะถือว่าเป็นคนที่มีหน้าตาน่ารัก ความสามารถทางด้าน volleyball ก็ถือว่าไม่เป็นรองใคร เก่งสวยและน่ารัก ดูไปดูมาคล้ายกับน้องใบเตยณัฐธิมา กุบแก้ว ซึ่งเป็นนัก volleyball หญิงทีมชาติไทย ซึ่งน้องใบเตยก็มีชื่อติดใน 30 คน ก็หวังว่าน้องใบเตยณัฐธิมา คงจะเป็นหนึ่งใน 14 คนที่จะไป VNL น้องใบเตยเกิดวันที่ 11 กรกฎาคม 2542 ซึ่งตอนนี้อายุ 23 ปี ย่างเข้า 24 ปี น้องใบเตยมีความสูงถึง 181 เซนติเมตร มีจุดตบที่ 299 เซนติเมตร ส่วนจุดบล็อกอยู่ที่ 280 เซนติเมตร จุดเด่นของน้องใบเตยณัฐธิมา กุบแก้ว ก็คือเป็นคนที่ตบหนัก มีความไว รับและเสิร์ฟได้ดี โดยเฉพาะหน้าตาที่น่ารักและกริยามารยาท เป็นผู้ที่มีรอยยิ้มที่สดใส ถ้าน้องใบเตยมีโอกาสติดทีมชาติ ก็หวังว่ามี FC ทั่วโลกแน่นอน ส่วนการศึกษาของน้องใบเตย ระดับประถมอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสว่างแดนดิน ระดับมัธยม โรงเรียนสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ส่วนอุดมศึกษา น้องใบเตยเรียนที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏสกลนคร เรียนปี 1 ถึงปี 3 เอกภาษาอังกฤษ ส่วนปี 4 ก็ย้าย ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิต ส่วนการเล่น volleyball เริ่มที่โรงเรียนสว่างแดนดินนะครับ ตอนอายุ 13 ปี โดยการชักชวนของ คุณครูนรากรธารานุกูล และคุณครูสายันกำแหงมิตร ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชของโรงเรียนสว่างแดนดินครับ ซึ่งน้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วก็ทำให้ทีมของโรงเรียนสว่างแดนดินนะครับ มีชื่อเสียงในระดับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ ระดับประเทศ ส่วนล่าสุดนะครับน้องใบเตยก็เล่นให้กับสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค สวมเสื้อเบอร์ 13 ทางแอดมินก็หวังว่าน้องคงจะติด VNL หลังจากที่ชวดไป ซีเกมที่กัมพูชามาแล้ว ต่อไปมาชมไฮไลท์การเล่นของน้องใบเตยครับ
ค่ะสุพิมพ์
เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟมาครับออมสินไม่ดีครับต้องขยับมาเซต โอ้พยายามจะกระเตงหลังครับ นัทมานัทธิมา สายไม่กลางครับสศิภพร ยกมาก่อนนะครับฟรีบอลมา อันเดอร์มาก่อนครับสุปตาแล้วนัทธิมา สุรัญยุภาครับอันเดอร์ข้ามมาเกือบได้เอสเหมือนกัน แล้วทับเอ็ก ยังอยู่อีกครั้งนึงครับนัทธิมาตียาวๆ พัทยาครับ ยกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเอาจนได้ครับนัทธิมาครับ
โอ้โห
โอ้ 3 ครั้งครับต้องขึ้น3 รอบครับนัทธิมา
เราเพื่อนนี่ก็ปั้นให้นะที่มาตลอดเลยค่ะ ดูค่ะแล้วเอาจนได้ค่ะจบจนได้
โอ้โหวราพรตั้งบอลมาให้ไม่ถามสุขภาพ